สวัสดีครับพบกับช่อง BOYไดรเวอร์ นะครับวันนี้ก็จะมาแชร์ข้อสอบ ใบขับขี่ นะครับ เดี๋ยวมันก็มีหลายหมวดด้วยกันนะครับทีนี้จะมาแชร์ในหมวดแรกก่อนนะครับก็คือ เครื่องหมายและป้ายจราจร นะครับก็คือเครื่องหมายแล้วก็ มีใช้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ทีนี้ <coughs> สำหรับข้อสอบใบขับขี่เนี่ยก็แนะนำมานิดนึงว่า ไม่ว่าคุณจะสอบ จักรยานยนต์รถยนต์รถ บรรทุก รถส่วนตัวหรือรถสาธารณะใดๆก็ตามเนี่ย ข้อสอบจะเป็นแนวเดียวกันนะครับก็คือไม่ว่าคุณจะไปสอบ มอเตอร์ไซค์หรือสอบรถยนต์หรือสอบรถบรรทุกเนี่ยข้อสอบก็จะเหมือนกัน นะครับแต่จะเจอต่างกันก็ได้นะครับเพราะว่าเขาเอาข้อสอบมาคะกัน บางคนก็จะเจอในนี้บ้าง นะแต่ในนี้น่าจะมีหลายข้อทีเดียว นะครับเพราะฉะนั้นใครที่สอบไม่ว่าจะเป็นประเภทใดก็ตามก็จะต้องดูทั้งหมดนะครับ มาเริ่มเลยดีกว่านะครับหมวดเครื่องหมายป้ายจราจร ป้ายแรกจะเป็นลูกศร สามเหลี่ยมขีดดำนะครับข้อแรกเครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายอะไรนั่นเอง คำตอบก็คือข้อคอควายนะครับ ก็จำเอาเลยนะครับใช้จำเอาเลยดูรูปแล้วก็จำเอาเลยง่ายดี นะครับไม่ต้องไปดูตัวเลือกเท่าไหร่หรอก นะมันช้า นะครับ <coughs> ข้อควายก็คือขับรถให้ช้าลงถ้าเห็นว่าไม่ปลอดภัยต่อรถคันอื่น หรือคนเดินเท้าในข้างหน้าต้องหยุดก่อนถึงเส้นทางก็คือให้ระวังนั่นเองชะลอรถ เพื่อให้ระวังด้านหน้านะครับ เครื่องหมายที่สองเป็นเครื่องหมายเหมือนถนน ปกติแล้วก็มีคนอยู่ด้านซ้ายด้านขวา นะครับแต่จริงๆแล้วคำตอบของเครื่องหมายนี้ก็คือ ให้เลี้ยวรถได้นะครับ เครื่องหมายนี้ให้เลี้ยวรถได้ นะจำมาเลยนะครับไม่ต้องไปซีเรียสจำแล้วก็ ดูไว้บางป้ายก็เจอบ่อยบางป้ายก็ไม่ได้เจอบ่อยๆนะครับข้อสามนะครับเป็นลักษณะถนนนั่นเองแล้วก็มีเส้นประกับเส้นขีดเหลืองยาวคำตอบก็คือรถที่อยู่ด้านเส้นทึบ หรือคล่อมเส้นทึบ รถที่อยู่ด้านเส้นทึบห้ามผ่านหรือคล่อมเส้นทึบแต่ถ้ารถที่อยู่ด้านเส้นประสามารถแซงได้ก็คือใครที่อยู่ ฝั่งนู้นน่ะแซงไม่ได้ใครที่อยู่ฝั่งเส้นประเนี่ยสามารถแซงได้นั่นเองนะครับแต่ว่าเราจำไว้นะครับจำ <coughs> จำคำนิยามของเขาไว้นะครับนิยามมันจะเฉพาะแบบนี้นะครับ ข้อสี่ ข้อสี่เป็นทางปกตินะครับก็คือสามารถเปลี่ยนช่องทางเดินรถหรือช่องจราจร นะครับหรือสามารถแซงได้ปกติเพราะว่าไม่มีเส้นประอะไรมีเส้นประอย่างเดียว นะครับ อืม ข้อที่ห้านะครับไปเร็วเลยครับข้อห้า ข้อห้าเป็นลักษณะเหมือนทางแยกนะครับแล้วก็มีเส้นขาวๆตรงนี้ ก็คือคำตอบก็คือ ขับรถให้ช้าลงหากเห็นรถคันอื่นหรือ คนเดินเท้าทางทางด้านหน้าต้องหยุด รถก่อนถึงแนวเส้นให้ทาง ก็คือให้ระวังนะครับแต่ว่าถ้ารถว่างก็ไปได้แต่ว่าถ้ารถไม่ว่างก็ต้องจอดให้ทางก่อน ข้อหก ข้อหกมีลักษณะแบบนี้ก็คือ ควรหยุดรถ ก่อนถึงเส้นแนวหยุดหรือเส้นให้ทาง เพื่อให้คนเดินเท้า ข้ามทางผ่านไปก่อน นะครับก็คือเหมือนทางม้าลายนะครับมีสองสองแบบนะครับ ก็จำคำนิยามมานะครับ นะ อย่างนี้ก็ ให้หยุดรถก่อนถึงเส้นแนวหยุดหรือเส้นให้ทางเพื่อให้คนเดินเท้า ข้ามทางผ่านไปก่อน ลักษณะจริงๆแล้วตัวเลือกมันก็จะไม่เยอะนะครับมีจะมีบางข้อที่ยากแล้วนั่นเองกฎหมายจราจร ทางจริงแล้วเราเห็นแล้วก็พอรู้แล้วแหละข้อเจ็ด นะครับมีลูกศรสองเส้นสองฝั่งเลยก็คือ ให้ขับรถภายในช่องจราจรห้ามแซงหรือคล่อมเส้นโดยเด็ดขาด หรือขับผ่านโดยคล่อมเส้นโดยเด็ดขาดก็คือให้วิ่งเลนตัวเองไปนะครับห้ามมีการแซงหรือคล่อมเลน อ่าสำหรับแบบนี้ข้อแปดนะครับข้อแปดต่างจากข้อเจ็ดก็คือ ข้อเจ็ดจะเป็นเส้นขาวยาวเลยข้อแปดจะตรงกลางจะเป็นเส้นประ ข้อแปดก็ตอบว่า ขับรถในช่องจราจรห้ามคล่อมเลนแต่สามารถแซงได้ก็คือสามารถเปลี่ยนเลนได้ นะครับ ข้อเก้า ข้อเก้าเป็นทางแยกแล้วแต่ว่าตรงแยกเป็นเส้นขาวแบบนี้ก็คือ เมื่อกี้เป็นเส้นปะอันนี้เป็นเส้นขาวปิดทับเลยอย่างนี้ก็คือตอบว่า ให้หยุดรถก่อนถึงเส้นแนวขวางทุกครั้งนะครับก็คือหยุดต้องหยุดก่อนตรงนี้แล้วถึงจะดูรถว่างถึงจะออกนะครับ ข้อสิบ ข้อสิบ อ่าเป็นลักษณะ ลูกศร ก็คือเขาเน้นไปที่เส้นเหลืองนะครับ ไอ้เส้นเหลืองเนี่ยสัญลักษณ์สีเหลืองนี่นะครับคืออะไร คำตอบก็คือเขตปลอดภัยครับเขตปลอดภัยหมายถึงว่าอะไรครับตรงนี้รถจะไม่วิ่ง นะครับห้ามรถมาวิ่งคล่อมอะไรตรงนี้คือเส้นปลอดภัยคนสามารถเดินมาพัก เหมือนเป็นเกาะกลางนะครับแต่ว่าเป็นเส้นเตือนไว้ ว่าไม่ให้รถวิ่งผ่านสามารถคน <coughs> ข้ามถนนสามารถเข้ามาเกาะกลางหรือว่าเข้ามา จอดอะไรตรงนี้ได้นะครับถ้ามีเหตุฉุกเฉิน นะจริงๆแล้วไม่ค่อยจอดแต่ว่าเป็นเขตปลอดภัยอ่ะไม่มีใครมาวุ่นวายไม่มีรถสัญจร ข้อสิบเอ็ดนะครับ <coughs> ข้อสิบเอ็ดลักษณะเป็น ตาราง นะครับลักษณะตารางขนมเปียกปูนก็คือตอบว่า ห้ามหยุดรถทุกชนิดภายในกรอบทะแยง ห้ามหยุดรถยกเว้นรถที่หยุดเพื่อการเลี้ยวขวาเท่านั้น นะครับ หยุดรอเพื่อเลี้ยวขวาได้แต่ห้ามรถหยุดบนเส้นนี้ส่วนใหญ่จะไม่หยุดทับเส้นอยู่แล้วนะครับถ้าเจอเส้นนี้จะไม่ค่อยหยุด อ่านี่คือ อันนี้น่าจะรู้เนาะ ห้ามขับรถแซงขึ้นหน้ารถคันอื่นในเขตที่ติดป้ายก็คือในเขตห้ามแซง นะครับ เขตห้ามแซง ป้ายห้ามแซงนั่นเองนะครับ ข้อสิบสามนะครับเป็นป้ายสีแดงแล้วก็ขีดคอมกวางด้วยเส้นสีขาวก็คือ ห้ามขับรถทุกชนิดเข้าไปในทิศทางที่ติดป้าย นะครับก็คือห้ามเข้านั่นเอง ห้ามเข้า ห้ามขับรถทุกชนิดไปในเส้นทางที่ติดป้าย ครับ ข้อสิบสี่ อ่านี่ไปเร็วเลยห้ามยูเทิร์นทางขวา ห้ามกลับรถไปทางขวา ห้ามกลับมันกลับรถไปทางขวานะครับนี่ส่วนอันนี้คือตรงข้ามกันก็คือห้ามกลับรถไปทางซ้ายข้อสิบห้า ข้อสิบห้าห้ามกลับรถไปทางซ้าย นะครับ ข้อสิบหกอ่าอันนี้จะเร็วหน่อย ข้อสิบหกก็คือห้ามเลี้ยวซ้ายนะครับลูกศรชี้ไปทางซ้ายนี่ ข้อสิบแปด สิบเจ็ดห้ามเลี้ยวขวาลูกศรชี้ไปทางขวาก็ห้ามเลี้ยวขวานะครับ ข้อสิบแปด ห้ามเปลี่ยนช่องทางเดินรถไปทางขวาก็คือห้ามเปลี่ยนไปทางขวานี้นะครับแต่ว่าตรงไปได้ห้ามเปลี่ยนไปทางขวา อ่าสิบเก้านี่อาจจะยากนิดนึง ห้ามเลี้ยวขวาหรือกลับรถก็คือเลี้ยวก็ไม่ได้กลับรถก็ไม่ได้นั่นเองนะครับเป็นเขตห้ามเลี้ยวและห้ามกลับรถ นะครับ ห้ามเลี้ยวขวานะครับส่วนข้อยี่สิบจะตรงข้ามกับเมื่อกี้ก็คือห้ามเลี้ยวซ้ายหรือกลับรถ นะครับก็คือลูกศรไปทางซ้าย ห้ามเลี้ยวซ้ายและห้ามกลับรถด้วยกันนะครับ อันนี้เนาะ ข้อยี่สิบเอ็ด <coughs> เครื่องหมายที่มีห้ามรถเนี่ยขีดขีดแดงห้ามรถยนต์เลยก็คือห้ามรถยนต์ทุกชนิดผ่านเข้าไปในเขตที่ติดป้ายห้ามรถยนต์เข้านั่นเอง นะครับห้ามรถยนต์ทุกชนิดเลย ห้ามเข้า ข้อยี่สิบสอง เป็นลักษณะเหมือนรถบรรทุกขีดเส้นขวางนี้ก็คือ ห้ามรถบรรทุกทุกชนิดผ่านเข้าออกในเขตทางที่ติดป้าย นะครับห้ามรถทุกชนิดเข้าออกในเขตที่ติดป้าย อ่าอันนี้เหมือนห้ามมอเตอร์ไซค์เพราะนั้นก็อะไรห้ามจักรยานยนต์ผ่าน ก็คือบางเส้นก็จะมีทางด่วนทาง ส่วนใหญ่จะเป็นข้ามแยกก็จะเจอป้ายนี้บ่อยนะครับห้ามจักรยานยนต์ผ่านในกรุงเทพ อ่าถ้าเจอทั้งนี่ขีดค่อมทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์คือห้ามรถจักรยานยนต์และรถยนต์ผ่านเข้าออก นะครับ อ่าต่อเรื่อยๆอันนี้เร็วนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นความจำผมก็เลยพูดให้มันเร็วไปเลย นะคนดูก็ใจร้อน เดี๋ยวก็กอดูได้นะครับ อันนี้เป็นแตรห้ามแตรก็คือห้ามใช้เสียงนะง่ายๆเลยมีลักษณะแตรอยู่ตรงกลางแล้วก็ขีดข้อห้ามใช้เสียง นะต่อไปข้อยี่สิบหก เป็นขีดแดงทับพื้นสีน้ำเงินก็คือ ห้ามจอดรถทุกชนิดนะครับห้ามจอด ป้ายห้ามจอดนั่นเอง แต่ถ้าเป็นกากบาทล่ะ ก็คือห้ามหยุดหรือจอดรถทุกชนิดเลย ทั้งหยุดทั้งจอดเลย ห้ามหยุดห้ามจอดอะไรทั้งสิ้น นะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ห้ามจอดรถทุกชนิด ส่วนกากบาทจะเป็นห้ามหยุดหรือจอดรถ ทุกชนิดนะครับ ข้อยี่สิบแปด <coughs> เครื่องนี้หมายความว่าอะไร มีคนเดินนะลักษณะมันคนเดินก็คือ เฉพาะคนเดินก็คือเป็นเส้นทางคนเดินนั่นเอง มันเป็นทางให้คนเดินนะครับ เขาก็จะมีป้ายแบบนี้ เส้นอันนี้เป็นเลขห้าสิบกมก็คืออะไรครับ ห้าสิบกมตอบว่า ห้ามใช้ความเร็วเกินกว่าที่กำหนดกิโลเมตรต่อชั่วโมงจำนวนตัวเลขที่รับในป้ายนั้นๆนะครับ บางสถานที่ก็หกสิบ บางสถานที่ก็แปดสิบอะไรเงี้ย ก็ดูตามตัวเลขนะครับ มีวงกลมนี้ก็คือห้ามเกิน ห้ามวิ่งเกินตรงนี้ อย่างนี้ก็คือห้ามวิ่งเกินห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ แต่ว่าอันนี้ตามป้ายที่บอกแล้วกันนะครับ อ่าคำว่าสิบตันก็คือ ห้ามรถบรรทุกชนิดที่มีน้ำหนักเกินกว่ากำหนด นะครับ บางป้ายบางถนนบางเส้นก็ยี่สิบตัน บางถนนบางเส้นก็สิบห้าตัน นะครับ ห้ามบรรรถบรรทุกชนิดที่มีน้ำหนักเกินกว่าที่กำหนด เป็นตัน จำนวนตัวเลขที่ระบุในป้ายนั้นๆผ่านเข้าออก ก็คือถ้าหนักกว่านี้ห้ามเข้าหรือห้ามออกถนนเส้นนี้ นะครับ ข้อสามสิบเอ็ดนะเป็นลักษณะมอไซค์ป้ายมอไซค์คือ ช่องเดินรถจักรยานยนต์ก็คือวิ่งได้เฉพาะมอไซค์เท่านั้น นะครับสามสิบสอง คำว่าให้ทางคือ ให้ทางแล้วก็อยู่ในลูกศรลักษณะสีแดงสามเหลี่ยมคว่ำลงก็คือ ให้ทางแก่รถหรือคนเดินเท้า บนทางขวางข้างหน้าผ่านไปก่อนก็คือให้ทางคนที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยผ่านไปก่อนนะครับ ข้อสามสิบสาม สามสิบสามจะเป็นรับป้ายสีดำๆทับขาวแล้วก็มีเส้นปะสีดำนะครับ สีดำขวางแบบนี้ก็คือสุดเขตบังคับ คำว่าสุดเขตบังคับก็คือเขตบังคับความเร็วหรือเขตบังคับเรื่องเลนอะไรเงี้ยนะครับ ก็ตอบว่าสุดเขตบังคับนะครับ ข้อสามสี่ อ่าเป็นลูกศรป้ายแดงลูกศรแดงขึ้นบนลูกศรดำลงล่างก็คือ ต้องหยุดให้ ตรงรถตรงตำแหน่งที่ตั้งป้ายและให้รถที่กำลังสวนทางมาผ่านไปก่อนนะครับ ก็คือหยุดบริเวณตรงป้ายนี้เลยนะครับแล้วให้รถ สีดำเนี่ยก็คือป้ายเนี่ยให้สีดำเนี่ยรถที่สวนมาเนี่ยผ่านไปก่อนนั่นเอง เราก็คือสีแดงเราต้องหยุดก่อนอย่างเงี้ยนะครับ อืมแล้วก็จำมาเลยนะครับต้องหยุดรถตรงตำแหน่งที่ตั้งป้ายและให้รถที่กำลังสวนทาง ผ่านไปก่อน นะ ข้อสามสิบห้านะครับเป็นลักษณะป้ายพื้นน้ำเงินแล้วก็ตรงขึ้นไปก็คือ ต้องขับรถตรงไปตามทิศทางที่ป้ายกำหนด เป็นทางเดินรถทางเดียวเท่านั้นก็คือ one way เป็นทางเดียวทางเดินรถทางเดียว นะครับถ้าเป็นหักไปทางซ้ายล่ะ หักไปทางซ้ายก็จะเป็น ทางเดิน ทางหน้าบังคับให้เดินทางเดียวไปทางซ้ายเท่านั้นก็คือซ้าย one way one way แบบไปทางซ้าย นะครับอันนี้ one way ไปทางขวาครับก็คือขับรถไปทางซ้ายได้อย่างเดียว เอ้ยไม่ใช่นะครับ อันนี้ต้อง เดี๋ยวเดี๋ยว ข้อนี้ ข้อนี้ต้องตอบงองูนะครับเนี่ยข้อนี้ต้องงองูเนี่ย ครับ ข้อสามสิบเจ็ดเปลี่ยนใหม่นะครับผิด ผู้ขับขี่ต้องขับรถผ่านไปทางขวาของป้ายนะครับ อืมส่วนอันนี้ไปทางซ้ายนี่ไปทางขวานะครับ สามสิบหกวิ่งซ้ายทางเดียว สามสิบเจ็ดก็ต้องเป็นขวาทางเดียวนะครับ ข้อสามสิบแปดนะครับเป็นลูกศรเฉียงลงมาด้านซ้ายมือเรา ก็คือให้ชิดซ้ายนะครับให้เราชิดเลนซ้ายของเลนไว้ นะครับ ส่วนสามสิบเก้าก็ตรงข้ามกันก็คือให้ชิดขวานะครับป้ายนี้นะครับให้ชิดขวา อ่าทีนี้ข้อสี่สิบจะเป็นเฉียงซ้ายและเฉียงขวาเป็นลูกศรลงซ้ายและขวาก็คือ ให้ชิดซ้ายหรือชิดขวานะครับชิดไปทางไหนทางหนึ่งครับชิดซ้ายหรือชิดขวาป้ายแบบนี้ อ่าถ้าเป็นป้ายลูกศรเลี้ยวอยู่ในพื้นสีดำหรือน้ำเงินคือให้เลี้ยวซ้าย อันนี้ก็เป็นข้อสี่สิบสองก็จะให้เลี้ยวขวานะครับ ให้เลี้ยวขวา อ่า อันนี้ก็ไม่ยากนะครับอันนี้คือให้เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา ข้อสี่สิบสามให้เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา ข้อสี่สิบสี่ คำสั่งให้ตรงไปหรือเลี้ยวซ้าย ให้ตรงไปหรือเลี้ยวซ้าย นะครับ ข้อสี่สิบห้า ให้ตรงไปหรือเลี้ยวขวา นะครับตรงไปให้ตรงไปหรือเลี้ยวขวานะครับ ข้อสี่สิบหก อ่าเป็นลักษณะวงกลมเลยก็คือ ตอบว่าผู้ขับขี่รถทุกชนิดต้องขับบนทางซ้ายของวงเวียน หรือหยุดรอให้รถที่แล่นอยู่ในเอ่อ รถที่แล่นอยู่ในทางบริเวณวงเวียนผ่านไปก่อน นะครับ จริงๆมันต้องวนขวานะครับเนี่ยมันวนขวานะแก้ใหม่นะครับมันไม่ได้วนซ้ายนะเนี่ย มันวนขวา นะครับอันนี้เป็นวนขวานะครับ วนซ้ายมันไม่ดีไม่เป็นมงคลด้วยครับจริงแล้วรถมันวนขวานะ อืม แต่ว่าอย่างอื่นก็ถูกหมดนะครับและหยุดรอให้รถที่แล่นอยู่ในบริเวณ รอบวงเวียนผ่านไปก่อนเพราะว่าเราต้องรอให้รถในวงเวียนผ่านแล้วเราถึงจะเข้าวงเวียนนะครับ ข้อสี่สิบเจ็ดอ่าเป็นรูปเหมือนรถ สาธารณะรถประจำทาง ห้ามแซงเข้าไปในเขตช่องรถประจำทาง นะครับ เขตทางเดินรถประจำทางนั่นเอง ห้ามเข้าแล้วนะ ข้อสี่สิบแปด ข้อสี่สิบแปด มีลักษณะเป็นเลขสามแล้วก็มี ลักษณะสัญลักษณ์ข้าวหลามตัดแล้วก็เลขสามอยู่ข้างในก็คือ ตอบว่ารถที่มีคนนั่งไม่น้อยกว่าสามคนสามารถใช้ช่องทางรถนี้ได้ นะครับ คนนั่งไม่น้อยกว่าสามคนใช้ช่องทางรถนี้ได้ป้ายนี้ก็ไม่ได้เจอบ่อยๆนะครับก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน อ่านี่เป็นป้ายเหลืองก็คือเป็นป้ายเตือนนะครับ ป้ายส่วนใหญ่พื้นเหลืองจะเป็นการเตือน พื้นพื้นดำจะเป็นการเลือก ก็คือข้างหน้าเป็นทางโค้งขวาเตือนให้เรารู้ว่าข้างหน้ามันจะเป็นโค้งขวา นะครับ ข้อห้าสิบ ลักษณะมันเป็นทางโค้งนั่นเองก็คือขับให้ช้าลงระมัดระวังทางข้างหน้าคดเคี้ยวและเริ่มจากทาง ไปทางขวานะครับ ถ้าเป็นคนกำลังเหมือนช่างเลยตรงนี้ห้าสิบเอ็ดเหมือนรูปช่างเลยก็คือ ให้ขับรถช้าลงระมัดระวังคนงานกำลังทำงานอาจมีวัสดุ อุปกรณ์ วางบนผิวจราจร นะครับไม่ได้ผิดจราจรวางบนผิวจราจรนะครับ พิมพ์ผิดไปนิดนึง ข้อห้าสิบสอง อันนี้เหมือนช่างรังวัดเลยนะครับเป็นคนแล้วก็มีกล้องถ่ายเหมือนรังวัดถนนอะไรก็ตอบว่า ควรขับรถ ให้ช้าลงและระมัดระวังทางข้างหน้ากำลังมีการสำรวจอยู่บนพื้นผิวจราจรหรือบนทางเดินรถ นะครับก็คืออาจจะมีการสำรวจป้ายด้านหน้านี่จะวางเฉพาะกิจสองป้ายนี้จะวางเฉพาะกิจตอนก่อสร้างกับตอนสำรวจก็จะมีมาวาง พอเขาทำงานเสร็จแล้วเขาจะเอาออกนะครับไม่ได้เห็นบ่อย ป้ายเตือนนี่ป้ายนี้ออกข้อสอบแน่นอนนะครับเนี่ย ก็คือขับรถช้าลงเพิ่มความระวังข้างหน้าต้องใช้ทางเบี่ยงด้านซ้ายส่วนใหญ่ทางเบี่ยงเขาทำสะพานขาดหรือสะพานมันจะเป็นเบี่ยงซ้าย ไม่ใช่รูปสะพานนะครับมันจะเป็นทางเบี่ยงนะครับเนี่ยเบี่ยงซ้าย ส่วนข้อห้าสิบสี่ตรงข้ามกันนะครับขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังทางข้างหน้าต้องใช้ทางเบี่ยงด้านขวา นะครับ ข้อห้าสิบห้า อ่าเป็นป้ายเตือนนะครับป้ายเหลืองเนี่ยเตือน มีลักษณะลูกศรลงซ้ายขวาด้วยกัน อ่าก็คือ บอกให้ขับรถให้ช้าลงนะครับ ขับรถให้ช้าลง นะ อ่าสำหรับคลิปแรกอันนี้เอาไว้ห้าสิบห้าข้อก่อนนะครับเริ่มเมื่อยแล้วเดี๋ยว มีอีก ประมาณห้าสิบข้อนะครับเดี๋ยวจะต่อข้อห้าสิบหกในตอนที่สองนะครับก็ ติดตามนะครับมีสาระมีอะไรก็กดไลค์กดแชร์ไปได้นะครับ อย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ